สวัสดีครับผมวันนี้ Trusty Auto Trade โคราชนะครับพามาดูรถ 7 ที่นั่งนะครับหรือว่ารถครอบครัวนะรถ PPV ที่สุดคุ้มนะออปชั่นเต็มที่สุดนะครับผมนะกับเจ้านี่เลยฮะ New Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวนี้ 2.4 m i v e c Diesel นะครับผมนะแรงม้าสูงถึง 181 แรงม้าด้วยกันนะครับที่สำคัญนะฮะเทคโนโลยี m i v e c Clean Diesel นะครับยังประหยัดน้ำมันมากๆนะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับคันนี้ top option ครับผม 2.4 GT Premium นะครับผมมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะที่เรียกว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมนะเอาละมาดูรูปลักษณ์รูปโฉมกันก่อนนะครับผมนะเรียกว่าพลิกโฉมเลยนะครับกับ Pajero Sport ตัวเดิมนะฮะเพราะว่าไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น Bi LED นะครับผมที่ให้ความสว่างมากๆนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยความสวยงามนะมี LED นะครับวิ่งรอบแบบนี้นะเซ็นเซอร์นะครับผมนะเรียกว่ารอบคันรอบทิศทางกันไปเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็จะมีนี่ฮะ ล้างไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผมนะ มาดูรายละเอียดส่วนอื่นกันบ้างนะครับล้อแม็กก็จะเป็นล้ออัลลอยนะฮะตัวนี้ ขอบ 18 นิ้วนะครับเรียกว่าใหญ่ๆมาเลยนะ รัดด้วยยางที่แบบว่าพอดีเลยนะครับซีรีส์ที่เหมาะกับรถครอบครัวรถ SUV ที่ เน้นการขนของบรรทุกคนนะครับผม มา ตัวรถนะครับจะเป็นตัวสีน้ำตาลนะสีสวยมากนะครับผมนะสีเต็มๆนะครับเรียกว่าพร้อมใช้งานเลยนะฮะมีสปอยเลอร์หลังนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 1 2 3 4 5 6 ตัวนะฮะเรียกว่ารอบคันรอบทิศทางกันเลยนะฮะนี่ให้ดูด้านในกันหน่อยนะครับ Pajero Sport รุ่นนี้นะครับผมนะเรียกว่าเบาะพับได้อเนกประสงค์นะสามารถปรับตามฟังก์ชันการใช้งานได้นะครับตรงกลางเพดานนะครับผมก็จะมีจอให้ด้วยนะเอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับเพลิดเพลินไปกับการเดินทางนะฮะ ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นเนี่ยครับ LED นะฮะทรงยาวๆแบบนี้นะฮะเรียกว่าโหลุคใหม่เลยนะครับผมเป็นรุ่นแรกเลยนะครับของรถ7ที่นั่งที่เนี่ยฮะมีไฟท้ายเท่ๆแบบนี้นะครับผมไปเดี๋ยวพาไปดูออปชั่นภายในกันบ้างนะครับ มาถึงด้านในครับผม เรียกว่าหรูหรานะครับบวกกับความสปอร์ตนะฮะ ดูที่นั่งนะครับผมนะดูแผง control อุปกรณ์ต่างๆนะครับเรียกว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกนี่มาครบมาเต็มนะครับไล่ตั้งแต่นี่เลยฮะกุญแจนะครับผมกุญแจเป็น smart key นะครับมาพร้อมกับระบบ push start นะฮะ แล้วก็สะดวกสบายนะครับกับการใช้งาน Paddle Shift นะมาพร้อมกับนี่นะฮะเกียร์ออโต้นะฮะเล่น sport mode ได้นะครับมีระบบขับเคลื่อนแบบ4ล้อ part time นะครับผมสามารถปรับขับ2ขับ4นะฮะลุยกรวดโคลนหินทรายเรียกว่าได้หมดเลยนะครับผมนะเบรก เบรกมือนะครับก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะออปชันอื่นๆเรียกว่ามีครบครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับระบบโซน่าระบบหยุดรถอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ระบบนำทางหรือว่า GPS นะฮะ Air Auto นะครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้นะอย่างที่บอกไปนะฮะออกห้าง top option รุ่นนี้นะครับผมล้านกว่าเลยนะครับวันนี้มาพร้อมกับราคาพิเศษครับผม 879,000 บาทเท่านั้นนะครับให้ดูความกว้างและความสวยงามด้านหลังกันก่อนนะก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องนะครับ มาดูเบาะแถวกลางนะครับผมนะ เบาะแถวกลางนะครับเบาะหนังสวยมากนะครับปรับที่นั่งได้นะเป็นแบบ 60-40 นะครับตรงนี้สามารถดึงมาพักแขนได้นะฮะมีราวโหนนะนี่ครับอย่างที่บอกไปตัวนี้มีจอมาให้นะครับเป็นจอเพดานนะฮะเรียกว่านอกจากจะสะดวกสบายนั่งสบายนะครับผมนะที่สำคัญนะฮะขับสนุกด้วยนะเครื่องยนต์ 2.4 MIVEC Clean Diesel นะครับผมเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ มาครับผม MIVEC Clean Diesel นะครับผมนะตัวนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะฮะของ Mitsubishi นะ ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะฮะให้แรงม้าได้สูงถึง181แรงม้าเลยนะครับผมมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับผมนะเครื่องแรงแล้วระบบเบรกต้องดีนะฮะห้องเครื่องสวยเดิมนะแห้งกริบนะฮะ นี่ให้ดูกันนิดนึงนะครับผม เกียร์ออโต้ตัวนี้นะครับผมนะเป็นออโต้แบบ7 speed นะเรียกว่าโอ้เวลา shift เกียร์เปลี่ยนเกียร์นะครับเรียกว่านุ่มนวลมากนะแทบไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามีการเปลี่ยนเกียร์แล้วนะฮะรถนะครับผมช่วงล่างแน่นนะแน่นนุ่มหนึบขับสนุกแน่นอนรับรองนะครับผมใครที่หารถ7ที่นั่งอยู่นะฮะตัวนี้ top option สุดคุ้มแน่นอนนะครับกับราคาสุดพิเศษครับ 879,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะกับ 2.4 GT นะครับพรีเมียมขับ 4 นะครับรถปี 2016 มือเดียวป้ายแดงไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมนะใครที่สนใจครับผมจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะผ่อนเพียงแค่ 15,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมสนใจก็มาทดลองขับทดลองนั่งนะฮะมาคุยรายละเอียดกับเราได้เลยนะครับผมที่ Trusty Auto Trade โคราชครับขอบคุณครับ